สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้สิ้นสุดการรอคอยกับ BMW ห้าสองศูนย์ ดี สองจุดศูนย์ Luxury ปี สองพันสิบห้า จดปี สองพันสิบหก ครับ คันนี้เป็นดีเซลครับ ระดับพรีเมียม Luxury Car สวยๆ จาก BMW ครับ เครื่องยนต์ดีเซลเต็มระบบสุดประหยัดนะครับผม ไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่ากิโลครับ รถบ้านแท้ๆเดิมๆ หายากสุดๆ ใครมองหากับราคา เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ ย้ำนะฮะ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทครับ ไม่มีอีกแล้วในตลาด ในตลาดออนไลน์เปิดกันอยู่ที่ล้านต้นๆนะเพื่อนๆ วันนี้จัดไปในราคาต่ำล้านครับ ใครชอบดีเซลตัว Luxury ของ W คันนี้นะครับ ต้องรีบเลยนะครับผม รถจอดอยู่ตรงข้ามเดอะมอลล์บางแคครับ ใครสนใจครับจัดส่งทั่วประเทศ จัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัด ออกง่ายๆที่นี่ครับ เป็นศูนย์รวมรถยุโรปที่ได้มาตรฐานการันตีการรับประกันหลังการขาย ใครสนใจ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า ครับ